ทุกแนว
ก่อนหน้านี้ครับมีข่าวว่านักแสดงและผู้กำกับรุ่นใหญ่อย่างพี่อ๊อฟ พงษ์พัฒน์นะครับล้มป่วยหนักอีกครั้งก่อนที่จะมีข่าวจากคนใกล้ชิดออกมาว่าพี่อ๊อฟเนี่ยสบายดีและไม่ได้มีอาการป่วยแต่อย่างใดครับรวมถึงที่ผ่านมาเราก็จะได้เห็นภาพพี่อ๊อฟผ่าน IG ของพี่แดง ธัญญาครับล่าสุดก็คอนเฟิร์มได้ชัดแล้วครับว่าพี่อ๊อฟเนี่ยไม่ได้ป่วยหนักตามที่เคยมีข่าวลือออกมานะครับซึ่งพี่อ๊อฟครับได้ไปปรากฏตัวพร้อมกับพี่แดงแล้วก็ลูกสาวอย่างคุณบีบีเนี่ยในงานอีเวนต์เปิดผังละครของช่องครับ โดยพี่อ๊อฟครับมาร่วมงานด้วยสีหน้าที่สดใสนะครับพูดคุยกับเหล่านักแสดงที่มาร่วมงาน แม้จะให้สัมภาษณ์สื่อเพียงแค่เรื่องงานเท่านั้น แต่ก็คอนเฟิร์มได้ถึงความแข็งแรงของร่างกาย เพราะพี่อ๊อฟบอกว่าพร้อมเดินหน้าทำงานต่อเต็มที่ครับ
นะคะครบทุกรสมาทุกแนวแน่นอนอย่างที่ทุกท่านได้ชมกันไป ตลอดปีหน้า 2023 นี้นะคะ
เราทำงานเต็มที่นะครับ ทำ เต็มความสามารถด้วยนักแสดงที่มีคุณภาพ ผู้กำกับที่มีคุณภาพ ส่วนการคาดหวังเราไม่คาด หวังอะไรทั้งสิ้นแต่เราเสิร์ฟสิ่งที่ดี สิ่งทำดีที่สุดแล้วครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ